กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ
ที่เคยมีดราม่าลุงพลเทงานพี่อุ๊บวิริยะนะครับ ซึ่งทางลุงพลได้บอกนะครับว่าที่มีข่าวว่าลุงพลไปเทงานพี่อุ๊บวิริยะ ซึ่งลุงพลไม่ได้เทงานพี่อุ๊บนะครับ เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายสบายใจ ต่อไปงานที่พี่อุ๊บมาหา ต่อไปก็ไม่ต้องหาแล้วนะครับ ถ้ามีเจ้าภาพติดต่อมาผ่านทางพี่อุ๊บ ก็บอกเลยนะครับว่าไม่เอาแล้ว ซึ่งคนที่ติดต่องานหาลุงพลป้าแต๋นเองก็เยอะอยู่แล้วนะครับ ทางลุงพลก็เลยอยากจะติดต่อเอง เพราะพี่อุ๊บวิริยะ ไอซ์สารวัตรแม้กระทั่งหมอปลาหรือพี่น้ำฟ้าเองก็ตามนะครับ ทางลุงพลเคยได้คุยกันไปแล้วว่า ทั้งสามท่านเป็นเพียงที่ปรึกษาของลุงพลและป้าแต๋นเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครเป็นผู้จัดการส่วนตัว เพราะผู้จัดการลุงพลมีคนเดียวก็คือป้าแต๋นนะครับ เป็นทั้งผู้จัดการและผู้จัดเก็บ ซึ่งลุงพลบอกนะครับว่าลุงพลป้าแต๋นเป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดา เป็นเพียงชาวบ้าน ลุงพลไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์นะครับ ไม่อยากเป็นแบบนั้น ซึ่งใครจะรักจะชอบก็สามารถมาได้ที่บ้านกกอก อยากรู้ว่าเป็นคนยังไงก็ให้มาหาที่บ้าน ยินดีต้อนรับนะครับ และลุงพลยังย้ำนะครับว่า ลุงพลเป็นคนบ้านๆ พูดจาเสียงดังโผงผาง ซึ่งคนที่ไม่ได้มาสัมผัส ก็จะหาว่าลุงพลลืมตัวบ้าง ซึ่งลุงพลบอกแล้วนะครับว่า แกเป็นลุงพลเหมือนเดิม ซึ่งตามความคิดเห็นของลุงภูนะครับ ก็มองว่า ให้ลุงพลป้าแต๋นเป็นแบบเดิมๆนี่แหละ เป็นธรรมชาติแบบติดดินดีที่สุดแล้ว รับงานตามต่างจังหวัดโชว์ตัวร้องเพลงบ้าง ถ้าไม่มีงานก็ทำไร่ทำสวน หรือไม่ก็ขายไก่ย่างอย่างที่เคยทำนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ลุงพลและป้าแต๋นนะครับ สู้ต่อไป และขอให้ทางตำรวจนะครับ จับคนร้ายได้โดยเร็วนะครับ
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ